ยามที่เราทุก์นี่แหละเราจะเจอเพื่อนแท้ที่คอยอบอุ้มเราและคอยปกป้องเราฉะนั้นเพื่อนแท้เราจะพบเจอได้ก็ในวันที่เราตกทุกข์ได้ยากในวันที่เราไม่มีอะไรเพื่อนแท้ก็จะปรากฏขึ้นมาส่วนเพื่อนจมอมปลอมก็จะหายหน้าหายตาไปหมดต้นมะม่วงที่ไม่มีผลคนก็เมิน ส่วนต้นมะม่วงที่มีผลคนก็อยากได้ผลมะม่วงเป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้นในวันที่เราไม่มีผลนั่นแหละจะมีมิตรแท้มานั่งใกล้ๆอยู่ใต้ต้นจงรักษาน้ำจิตน้ำใจของมิตรแท้นั้นเอาไว้เป็นร่มเงาให้แก่กันและกันจงอย่าลืมมิตรแท้ที่มาในยามยากขออวยพร